ดวงชะตาของชาวราศีธนูในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีธนูคือดาวพฤหัสบดีนะครับการที่ดาวพฤหัสบดีของคุณนั้นติดตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชถือว่าอยู่ในจุดที่ดีกันเลยทีเดียวครับเพราะเปรียบเสมือนกับดาวพลังหอมพฤหัสนั้นยังให้คุณแก่ดวงชะตาอยู่เรียกได้ว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสตรงนี้ยังขยับขับเคลื่อนให้ผลประโยชน์กับคุณอยู่นั่นเองถึงเขาจะเป็นตำแหน่งเป็นปลาแต่เป็นปลาในลักษณะของการเพ่งเล็งดวงชะตาถือว่ายังอยู่ในจุดที่คุ้มครองปกปักรักษาอยู่และนอกจากนั้นนะครับอิทธิพลของดวงดาวต่างๆก็ยังรุมคุณอยู่เต็มที่กันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์อาทิตย์พุธนะครับหรือดาวอังคารซึ่งถือว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นดาวที่ดีให้ผลประโยชน์ที่ดีแก่ดวงชะตาอยู่นั่นเอง มันก็เลยทำให้คุณเองนะครับชาวราศีธนูถึงแม้จะมีอาจจะมีเรื่องราวของการวุ่นวายบ้างนะครับเพราะเนื่องจากดาวรุมเราเยอะอาจจะมีความวุ่นวายอยู่บ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นลักษณะของภาคบวกส่วนใหญ่แล้วก็ยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าถึงแม้จะมีเรื่องยุ่งยุ่งหรือวุ่นวุ่นอยู่แต่คุณก็จะสามารถที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆไปจนได้และมันก็พร้อมที่จะนำพาเรื่องราวดีๆมาให้กับคุณได้อยู่เช่นเดียวกันต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของคุณกันบ้าง สำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของคุณนั้นคือดาวพุธนะครับการที่ดาวพุธของคุณนั้นนะครับเกาะกุมดวงชะตาของคุณอยู่หรือเรียกว่าดาวพุธนะครับมากุมดวงชะตาแบบนี้เท่ากับว่านะครับเรื่องราวของการงานของคุณยังขยับขับเคลื่อนได้ดีเพราะเปรียบเสมือนกับดาวพุธดาวการงานมาอยู่กับตัวขณะที่ดาวพฤหัสดาวประจำตัวนั้นนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของพุธเท่ากับว่าจะเป็นลักษณะของเกษตรแลกเรือนกันนั่นเองมันก็จะส่งผลลัพธ์ทำให้นะครับอิทธิพลของชาวราศีธนูนั้นค่อนข้างที่จะได้รับอานิสงส์ที่ดีเกี่ยวกับธุรกิจการงานเป็นอย่างดีซึ่งถึงแม้นะครับหลังจากวันที่ สิบเอ็ด มกราคมดาวพุธจะทำการโยกย้ายแต่ก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ดีต่อเพราะเนื่องจากว่าดาวพุธย้ายก็ยังโคจรเข้าไปอยู่ในจุดที่เรียกว่าเข้าไปสู่ในเรือนการเงินนั่นเองทำให้ทุกๆการลงทุนเกี่ยวกับการงานนั้นจะสามารถส่งผลลัพธ์นะครับเกี่ยวกับในเรื่องการเงินให้เพิ่มผลคุณทวีได้อยู่เสมอเท่ากับว่าด้านการงานของคุณในเดือนนี้ถือว่าเป็นการงานที่ราบรื่นและก็ส่งผลลัพธ์ที่ดีให้แก่ชีวิตนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการเงินของคุณนั้นคือดาวเสาร์การที่ดาวเสาร์ของคุณโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของดาวคู่มิตรนะครับหรือเรียกว่าอยู่เคียงข้างกับดาวพระราหูก็ถือว่ายังมีจุดของการขยับขับเคลื่อนด้านการเงินได้ดีอยู่ยังมีการเกื้อกูลกันอยู่นะครับเกี่ยวกับการเงินแต่เป็นลักษณะของการเงินที่เรียกได้ว่าอาจจะมีรายจ่ายเยอะเพราะอยู่เคียงข้างกับราหูราหูก็จะเป็นอยู่ในจุดที่เรียกว่าค้นทรัพย์อยู่นั่นเองเรียกได้ว่าหาเงินมาได้สักเท่าไหร่แต่ก็จะมีรอยรั่วหรือรายจ่ายเกิดขึ้นได้อยู่เสมอเช่นเดียวกันแต่ช่วงเวลานี้ของคุณนั้นถือว่าการเงินกำลังโดดเด่นนะครับเพราะว่าดาวพุธเหมือนที่บอกไปว่ากัมมะการงานย้ายเข้ามาสู่ในเรือนของดาวพุธนับตั้งแต่ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคมและหลังจากนั้นอาทิตย์ก็ย้ายเข้ามาต่อในวันที่ สิบสี่ และหลังจากนั้นวันที่ สิบห้า ดาวศุกร์ก็ย้ายแล้วก็อังคารก็ย้ายตามในวันที่ สิบห้า เช่นเดียวกัน ส่งผลลัพธ์ทำให้นะครับเรือนของดาวกดุมภะหรือเรือนของการเงินของคุณนั้นเต็มไปด้วยอิทธิพลของดวงดาวมากมายทำให้นะครับเรื่องการเงินของคุณจะมีโอกาสได้เงินจากหลายทางหรือเรื่องการเงินของคุณนั้นจะมีเกณฑ์การได้โชคได้ลาภกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกัน นะครับเรียกได้ว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นถือได้ว่าด้านการเงินก็ถือว่าอยู่ในจุดที่โดดเด่นสำหรับคุณเช่นเดียวกัน ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของคุณนั้นก็คือดาวพุธนั่นเองการที่ดาวพุธของคุณนั้นนะครับโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของการกุมตัวคุณในช่วงตั้งแต่ต้นเดือนหรือตั้งแต่ในวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบเอ็ดถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมากๆเพราะเปรียบเสมือนกับดาวพุธหรือปัตตนิคุ้มครองคุณอยู่ปกปักรักษาคุณอยู่เท่ากับว่านะครับอิทธิพลตรงนี้จะส่งผลลัพธ์กับให้คนที่โสดอยู่นั้นมีเกณฑ์ที่คุณจะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตยิ่งอยู่เคียงข้างกับดาวศุกร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นอิทธิพลของดาวคู่ธาตุน้ำก็จะทำให้คุณเองคนที่โสดอยู่จะมีโอกาสที่จะได้เจอกับใครบางคนที่เข้ามาเป็นคนที่ดีเป็นคนที่คุณจะถูกอกถูกใจได้ด้วยเช่นเดียวกัน และก็มันจะทำให้คุณเองมีความสุขดีมากนะครับสำหรับในเดือนนี้ซึ่งถึงแม้หลังจากวันที่สิบเอ็ดดาวต่างๆจะโยกย้ายออกไปแล้วก็ตามแต่ก็ยังตามไปด้วยดาวศุกร์นะครับที่ติดตามดาวพุธไปต่อเท่ากับว่าเรื่องราวของการดำเนินชีวิตเรื่องราวของความสำเร็จนะครับเกี่ยวกับความรักก็ยังตามไปต่อเนื่องคุณอยู่ตลอดนั่นเองก็เลยส่งผลลัพธ์ทำให้นะครับเรื่องราวของความรักในเดือนนี้ถือว่าเป็นความรักที่สำเร็จถือว่าเป็นความรักที่คาดหวังแล้วนะครับจะสามารถที่จะได้ตามเป้าหมายนั่นเองคนที่มีคู่ก็เช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นคนที่จะได้รับการเกื้อกูลซึ่งกันและกันดีมากเพราะดาวพฤหัสเองนั้นก็ยังอยู่ในเรือนคู่ครองด้วยเท่ากับว่าคุณจะได้รับการสนับสนุนที่ดีเกี่ยวกับเรื่องคู่คุณจะได้รับโอกาสที่ดีเกี่ยวกับจังหวะของความรักเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีธนูสำหรับในเดือนมกราคมนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่ดีกันเลยทีเดียวสำหรับชาวราศีธนูนั่นเองไม่ว่าจะเป็นการงานถือว่าดีเงินก็ดีรักก็ดีอีกฉะนั้นจึงเป็นบทสรุปที่เรียกได้ว่าสำหรับในเดือนมกราคมชาวราศีธนูถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมากๆของคุณนั่นเองแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับ